เดินกลับบ้านขึ้นภูจ้ะพี่น้อง <laughs> เอา น้องนัดแต่บ่มีถุงมือได้บัดนี้ เอาถุงมือเจ้าของ <laughs> ให้น้องนัดใส่ อืม
Vad är den här, mamma?
มามาแม่ตินตลก
Är
นี่อาหารนกลูกเนี่ย มอทุกขวดอะไรสุนทรใช่ไหม เขาเอา เม็ดยางมูนี่มาให้นกกิน ไปกันแล้วถุงมือให้น้องใส่ใส่ไป นี่จะหมวกว่าซั่นมันไม่ถุงมืออ่ะแบ่งกันไป <laughs> เจ้าของ <laughs> มันมีถุงมือ แล้วพี่จะไม่แล้วพี่จะไม่หนาวเลยสั่นเอาแบ่งกัน <laughs> วันก่อนกับแบ่ง <laughs> ฝากคุณพาพายังเกาะพาพันพ่อให้เพื่อนยืมไป นี่ค่ะแบ่งกันไปเนาะ นี่ก็แบกของขึ้นบ้านก่อนพี่น้องหนาวคัก ดูสักหน่อยก่อน เด็กหน่อยอยู่ห้องรับแขกด้วยจ้ะ เพิ่งเข้าบ้านจ้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สิ่งที่รอคอยได้มาแล้วซองขาว อย่างอื่นค่อยว่ากัน ตื้อตื้อซองขาว แม่ได้รับซองขาว แม่ตายได้รับซองขาว ใบประกาศจ้ะพี่น้อง เปิดใบประกาศพร้อมกัน เข้าบ้านเหนื่อยๆ สิ่งที่รอคอย เปิดอัน มือนี่ไฟมันคือแสงจ้าดีแท้ครับแท้ละพี่น้อง สอง หนาวมากข้างนอก เดินทั้งวัน <laughs> ว่าจะเข้าบ้านได้ โอ้ย สองทุ่มเป๊ะค่ะ เบิ่งนาฬิกาจ้าพี่น้องค่ะ สองทุ่มทางสวีเดนตรงเป๊ะ โอ้ยเนาะ ตรงเป๊ะทางสวีเดน อื้อให้ถอดนาฬิกาให้เบิ่งเลย ไปเบิดมือก็จะเข้าบ้านได้ โอ้ยดีใจ ค่อย ก็เรียนจบแล้ว แต่ค่อยใบไง กว่าเขาจะเอ่อเส้นตรงเอ่อกว่า ครูใหญ่จะเซ็นแล้วก็กว่าเอ่อ เขาจะ regis เขาเอ่อ เขาระบบของเขาพร้อมเนาะจ้ะแล้วก็เป็นของเอ่อ เขาระบบทางอำเภอ ที่รอคอย
Hej mamma.
เฮ้ลูก ทาดาดา ดีใจ ได้สองแผ่นค่ะ เดี๋ยวต้องหาแนวปิดเนาะจ้ะเนาะ ปิดจังใดล่ะพี่น้อง ก็สิเห็น อันนี้ ส่วนใบหนึ่งก็จะเป็น ใบ บ่แม่นเฉพาะเกรดเนาะจะเป็นเป็นหน่วยหน่วยที่เฮา หน่วยคะแนนอีหยังพร้อมเนาะจ้ะเนาะ แล้วอันนึงก็จะเป็นแบบผอ.เส้นพร้อมเนาะจ้ะ ข้างล่างก็จะมีอัน ลายมือเส้นของครูอีกล่ะเอ้ยของอันโรงเรียนอีกล่ะ <laughs> พี่น้องค่ะ ก็ได้มาแล้วล่ะจ้ะ อันนี้พันทีหนึ่ง โทษขออภัยแล้วจ้ะ ต้องเอาไปใส่กรอบด้วยนี่ <laughs> อือหือ โอ้ยเนาะ บ่ได้เตรียมตัวเปิดพร้อมกันกับพี่น้องเลย แล้วก็เกรดแล้วก็หน่วยกี่คะแนนเนาะจ้ะ เกินพันอยู่แล้วจ้ะถ้านับคะแนนเนาะ แป๊บหนึ่งแล้วจ้ะประมาณซ้ำนี้จ้าว้าย <laughs> แม่ตายขอเก็บสงวนไว้เนาะจ้ะเนาะ ภูมิใจมากค่ะ หนึ่งปีที่รอคอยที่เราทำสำเร็จไม่ใช่ค่ะขอโทษนะจ้ะหนึ่งปีครึ่งที่เราทำสำเร็จแล้วเราก็คอยคอยคอยจนว่าเขาจะออกเป็นเอ่อเข้าระบบแล้วก็ กว่าทางโรงเรียนและกว่าทางเอ่อข้อมูลอย่างพร้อมนี้เนาะจ้ะเนาะ จากนั้น สำเร็จเรียบร้อยได้ซองขาวภูมิใจมากอันนี้ต้อง เก็บไว้ดีๆเดี๋ยวหนูจะหา หากรอบมาใส่หาเอ่อเอ่อเขาเรียกหยัง อ่าเคลือบอีหยังสิเนาะจ้ะเอ่อ เอาวางไว้หม่องนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องคะส่วนอันนี้ ลงทุนซื้อสมุดพร้อมเด้ ไปเอาสมุดเนาะจ้ะ เขาส่งจังสี่มาให้เออ ซื้อมือสองดอกจ้ะพี่น้อง ซื้อมือสองแต่เล่มเอี่ยมไม่มัด สามเล่มจ้า สามเหลี่ยมส้ม ประมูลกระเป๋าใดพร้อม <laughs> ไม่ตายประมูล ประมูลกระเป๋า ประมูลเอาจ้าพี่น้อง นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นกระเป๋าหนังค่ะ ส่วนนี้เช่นกันนะคะ ต้องประมูลเอาค่ะ ประมูลเขาก็ต้องคอยเวลาพร้อม ผู้นิ่งผู้หนึ่งเพิ่มราคานี่เขาก็ไปเพิ่มราคานั่นจากเสียงสันซี่สรุปได้ ประมูลของ อันนี้ <laughs> ไปแล้ว ต้องใส่ลีนาลิปนี่ สายนี่จะสั่นนะอ๋อมันปรับตรงนี้ได้ เดี๋ยวอันนี้จะให้ลีนาเนาะจ้ะ ส่วนอันนี้ก็จะให้แม่ สะอาดข้างในค่ะ เดี๋ยวจะสปากระเป๋า ให้มีเวลาก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ เข้าบ้านพร้อมเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เอ่อ ขนมปังแข็ง ขนมปังกรอบนะขนมปังแข็ง เอ่อ พิซซ่าไว้ให้ลูกกิน ซื้อจังสีมันจังถูกจ้ะ เอาที่ห้องมีพ่อมีได้ น้ำ energy ให้แม่ อันนี้น้ำ energy ด้วยจ้ะบ่แม่นแอลกอฮอล์ด้วยจ้ะ ซื้อข้าวโพดมาไว้ ไส้กรอกใหญ่ฟอหรือโคล และละซานกล่องเล็ก มาจ้ะแค่นี้ อันนี้คือ อาหารสดที่แม่ตายเคยซื้อ ทุกครั้งอะเนาะพี่น้องเนาะจะบอกพี่น้องเนาะ สรุปวันนี้ก็ได้ไปทำหลายอย่างมากเลยจ้ะพี่น้องค่ะก็ได้ไปเจอ น้องนัดเนาะจ้ะ ก็ไปให้กำลังใจเขา แล้วก็จะมีเอ่อเรื่องส่วนตัวเขาเนาะแต่แม่ต่ายเอ่อบ่ขอพูดออกในคลิปเนาะจ้ะนั่นล่ะก็ไปให้กำลังใจน้องเขานำเอ่อแล้วก็พาเด็กน้อยไปกินอาหารพร้อมเนาะจ้ะก็ประทับใจ เพราะว่าเอ่อพนักงานทำร้านอาหารนี่ก็มีแต่เป็นเอ่อ vänligt นะพี่น้อง vänligt ก็แบบว่า อัธยาศัยดีกับเด็กน้อยแล้วก็กับเอ่อกับเอ่อแขกที่จะมากินอาหงอาหารตามที่เรามองเห็นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ trevligt บ่ได้ส่วนสิ่งที่ดีก็เอ่อรอคอยใบใบประกาศทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะก็สำเร็จ ต่อไปก็มีแต่มุ่งหน้าเอ่อเรียนตามพี่น้องลูกเนาะจ้ะแม่ต่ายก็เรียนต่อเนาะแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างอะจ้ะหาทางอืมอันใดที่มันเฮาทำได้ที่เฮาเลือกแล้วแล้วก็ที่เฮาทำได้แล้วเฮาให้เวลากับลูกพร้อมนั่นก็คือสิ่งสำคัญ เด็กๆก็ยังอยู่วัยเด็กเนาะจ้ะแล้วก็เฮาอยากด้วยการใส่ใจการดูแลเอ่อเพราะว่าเด็กก็เขาจะได้เติบโตไปข้างหน้าเฮาก็จะได้ดูแลลูกนั่นนำเนาะจ้ะเนาะนั่นแหละจ้ะนั่นก็สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ก็เป็นวันที่ประทับใจมากอะทางที่เฮาเลือกอะทำครบเนาะจ้ะก็สติมีปัญญามาเนาะจ้ะเนาะก็ถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยก็อดทนเอาหนาวบ่หนาวจ้ะมื้อนี้หนาวอู้ยจนเข้าคิงจนว่าได้ใส่อันเทคชูนไปซื้อนี่ก็คุ้มอยู่ตอนที่หนูซื้อไว้เนาะจ้ะเนาะเอ่อตอนเขาคริสต์มาสเนาะจ้ะนะนั่นล่ะจ้ะเอ่อก็ได้ใส่ก็ประทับใจสำหรับวันนี้ ส่วนวันนี้อาจจะเอ่อลงคลิปช้าแหน่แต่แม่ต่ายก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ให้เป็นกำลังแรงใจเฮาก็เอ่อมุ่งหน้าไปข้างหน้าแล้วก็อ่าทำให้สงบเราก็สงบเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะพอเข้าบ้านแล้วเด็กน้อยก็จั่งซี้ล่ะก็อยู่นำกันเล่นนำกันอ้ายกับน้อง แม่ก็เล่นนำลูกพร้อมจั่งซี้ก็เป็นอืมสิ่งที่อบอุ่นที่สิ่งที่เราอยากสงบแบบจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะพี่น้องคะแม่ต่ายก็ขอจบคลิปส่ำนี้มื้อนี้อาจจะดูเหนื่อยๆแหน่แต่มันก็เราทำสำเร็จทุกอย่างเนาะจ้ะแม่ต่ายขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนหนูก็ได้อ่าใบประกงประกาศแล้วเนาะจ้ะเนาะสิ่งที่รอคอยหลายสิ่งหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะก็สำเร็จเรียบร้อยบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายจ้ะ